ใช่ไหมครับ คือไม่เฉยใช่ไหม สวัสดีครับพบกันช่องรายการเกษตรเชิงรุกนะครับ ดูนะครับให้ดูหน้าอกนะครับอกกว้างๆนะครับนี่คือเป็ดที่เรา จะนำส่งลูกค้านะครับ นี่นะครับ อกกว้างๆสันคอใหญ่อย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เราจับ200กว่าลังนะครับจะส่งลูกค้าที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ นี่นะครับ ให้ พี่น้อง FC ได้ดูนะครับ46พอเป็ดเข้ามาเราก็จะคัดแบบนี้นะครับคัดตัวที่ไม่ดีที่ไม่สวยออกก่อนนะครับ แต่เมื่อคืนฝนมันตกนะครับก็จะดูมอมไปนิดนึงนะครับ นี่นะครับ เมื่อคืนฝนตกเละตุ้มเป๊ะก็จะดูมอมไปนิดนึงแต่นี่สวยมากเลยนะครับ ถ้าตัวงอกๆตัวไม่ดีผมจะให้เอาออกเลยนะเพราะว่าไม่อยากให้เสียนะครับอยากให้ลูกค้าได้ของดีๆไปนะครับ ตัวที่ดูเล็กที่ดูไม่ดีผมก็จะให้เอาออกเลยนะครับว่าเราไม่อยากให้ลูกค้าได้ของที่ไม่ดีไปนะครับ อยากให้ได้สวยๆไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะดูมอมนิดนึงเพราะว่าฝนมันตกหนักนะเมื่อคืน ดูรอยรถที่ผมเข้ามานะครับรอยรถที่ผมเข้ามาเมื่อคืนก็เละตุ้มเป๊ะนะครับ ให้พี่น้อง FC และหลายท่านได้ดูนะครับ ท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ คอมเมนต์กันเข้ามาว่าดูผมอยู่ที่ไหนบ้างนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ ตัวเล็กไม่ออกไงตัวเล็ก เราจะคัดหางเป็ดออกเลยนะครับ ตัวที่ไม่ดีที่ดูผอมดู ไม่ค่อยอ้วนนะครับ เราจะพยายามเอาออกให้หมดเลยนะครับเราจะเอาแต่ดีๆให้ลูกค้านะครับ นี่ครับ ให้สำหรับ พี่น้อง FC และหลายท่านได้เข้ามาดูนะครับ นี่นะครับให้ดูการทำงานของเรานะครับ เราคัดเอาตัวดีๆให้ลูกค้านะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะเหลือตัวดีๆไว้นะครับ ไม่รู้จะเหลือไว้ทำไมนะครับ เพราะยังไงเราต้องขายยกฝูงอยู่แล้วนะครับ ก็คือตัวดีเราจับขายก่อนเลย ตัวที่ไม่ดีเราก็เลี้ยงต่อนะครับ นี่นะครับ ทั้งหมด200กว่าลังนะครับ ที่เราเอาเข้า จะเอาขึ้นรถวันนี้นะครับ ตอนเราเข้ารังระวังให้ผมด้วยนะครับกลัวขาหักปีกหัก <laughs> เพราะปีกหักขาหักมันต้องทิ้งเลยไง เราพยายามจะเอาเกินไปนะครับ เพื่อที่จะเอาแถมให้ลูกค้า เรากลัวปีกหักขาหักนะครับ น้องบอลเรียงกล่องตั้งหน่อยแถวละ5ละ5ชั้นละ5ละ5เรียงแอบไปเลย มาตรงนี้ ไม่ได้นับเพราะนับออกกี่6ลัง ยัง นี่นะครับ ทีมงานคุณภาพนะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งลายขวงไปนู่นเลยก็ได้หนูไม่เป็นไรนะตั้งเสร็จก็เสร็จไป เริ่มนี้แหละเริ่มนี้แหละวางเลยดูฝากล่องด้วยจับมาใส่ หล่นอยู่ข้างหลังแล้วน่ะ ให้พี่น้อง FC ได้ดูไปเรื่อยนะครับเพราะเราก็อยากเสร็จงานนะครับ งานค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มันเป็นงานใหญ่นะครับ ชุดเช้านี้เราจับ 3,000 ตัวนะครับ นี่นะครับพอเจอตัวไม่ดีเราจับออกเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะเอาไปนะ คือเราทำงานไปด้วยคัดไปด้วย นะครับ ตัวไม่ดีเราก็ต้องเอาออก เราไม่กล้าเอาไปให้ลูกค้านะครับ ไม่อยากโดนว่านะครับ เพราะทำงานถ้ามันจบแล้วก็ปากต่อปากเราก็ได้ขายรอบ2รอบ3ต่อเลยนะครับ นี่แหละที่เราได้ส่ง หลายๆรอบก็คือเราคัดก่อนนะครับ คือถึงจะหลุดไปก็หลุดไปได้น้อยที่สุดนะครับตัวที่ไม่ดี เพราะยังไงเราก็ต้องแถมไปให้อยู่แล้ว ไม่อยากให้มีปัญหานะครับถ้าลูกค้าได้ของดีๆไปอย่างเงี้ยเราก็จะสบายใจเลยนะครับ มีรอยยิ้มนะครับ ให้พี่น้อง FC ดูไปเรื่อยนะครับ นี่นะครับ นี่คือการทำงานของเรา ไปกลับเรื่อยๆสองฝั่งนะครับ ขึ้นอีกชั้นหนึ่งดิปอนเอาขึ้น5ดิมันจะนับง่าย ให้หลายท่านนะครับได้ดูนะครับว่าเราทำงานจริงนะครับแล้วของเรามีจริงนะครับ ได้ดูกันไปเรื่อยๆ คือเรา เก็บรายละเอียดในการทำงานนะครับอยากให้ หลายท่านได้ดูนะครับ ให้มันคืนให้มันกลับตัวได้ด้วยนะครับเวลาลงถ้ามันกองอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมันจะตัวที่อยู่ล่างมันจะหล่นทับตายเพราะเวลายัดที่5ครับยัดมือหนึ่ง3มือหนึ่ง2ก็ได้ครับมันจะกลับตัวได้ง่ายถ้ายัดลงมือหนึ่ง3มือหนึ่ง2นี่โอเคอย่างนั้นแหละเยี่ยมเลยมันจะกลับตัวได้ง่าย นะครับ เราค่อยๆทำงานไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับเพราะว่า ยังเหลือกล่องอยู่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับกล่องที่นี่นะครับ เรา นับออก กล่องที่ไม่ได้ใส่ก็อยู่40กว่าลัง ถ้าใส่2มือเงี้ยสบาย ถ้าใส่มือหนึ่ง3มือหนึ่ง2เงี้ยไม่ตายถ้ากดลงทีละ5ตายตัวล่างอ่ะมัน ถ้ามือหนึ่งใส่3ใส่2อย่างเงี้ยสบายครับ แต่กดรวบลงไปพร้อมกันทีละ5นั้นไม่ดี ถ้ามือหนึ่ง3มือหนึ่ง2งั้นสบาย เนี่ยอย่างเงี้ยกดกลัวเวลากดกลัวนี่ถ้ามือ1 3มือ1 2แล้วเยี่ยมครับทำแรงไม่เป็นไร เป็นมันจะได้กลับตัวได้ครับ นี่นะครับเราก็จะคัดให้มันพลาดน้อยที่สุดนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เราทำไว้ปานนี้เนาะให้พี่น้อง FC ได้ดู การทำงานของเรานะครับว่า แต่เอาไปเลยเอาไปเลยครับเอาไปเลยเดี๋ยวน้ำใหม่เอาไปเลยเอาไปเลยเดี๋ยวน้ำใหม่ เอาไปเลย นี่นะครับเราพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ พยายามทำให้ ลูกค้าพอใจถูกใจในการทำงานของเรานะครับ คลิปนี้ก็ทำไว้ปานนี้นะครับไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับ